ที่พาชมล่องใต้นะคะ ไปดูนักวิชาการด้านสาธารณสุขค่ะ ที่จังหวัดสตูลเขามีหัวใจรักการเกษตรจริงๆนะคะ ตัดสินใจมาปลูกสละอินโดสายพันธุ์น้ำผึ้งค่ะ แซมในสวนยาง ข้อดีก็คือให้ผลผลิตได้ทั้งปี ที่สำคัญสร้างรายได้เสริมสัปดาห์ละสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่คือสละอินโดสายพันธุ์น้ำผึ้งนะคะคุณผู้ชมให้ผลผลิตดกขนาดผลใหญ่อวบค่ะ เป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจทำเงินถิ่นสตูลนะคะ ที่ถูกเลือกมาปลูกแซมในพื้นที่สวนยางพารา สวนผลไม้ผสมในพื้นที่ตำบลเกตรีอำเภอเมืองจังหวัดสตูล บนเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ จากพื้นที่ทั้งหมด สามสิบหก ไร่ของนายรอศักดิ์มาสาค่ะ คนนี้เป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังพะเนียดตำบลเกตรี ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอศักดิ์จนติดปากแล้วนะคะ หมอศักดิ์เนี่ยเล่าว่าเขาปลูกสละอินโดจากคำแนะนำของรุ่นพี่ เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะก็ใช้เวลาเข้าสวนเพื่อมาตกแต่งทางใบต้นสละให้ต้นสวยมีคุณภาพดี
ทีนี้ก็ เริ่มมีแนวคิดว่าจะต้อง หาหา หาอะไรเสริมสักนิดนึงก็
แล้วก็ตัดผลสละขายให้ลูกค้า อีกทั้งยังเพาะพันธุ์ต้นขายให้กับเกษตรกรรายอื่นๆ แล้วก็ยังส่งมอบให้โรงเรียนในพื้นที่เพื่อไปปลูกต่อด้วยนะคะ จุดเด่นของสละอินโดที่นี่เมื่อปอกแล้วก็ผ่าครึ่งออกมาคุณผู้ชมเราก็จะเห็นเนื้อสีเหลืองนวลเห็นไหมคะ รสชาติเมื่อชิมเข้าไปแล้วเขาบอกโอ้หวานกรอบจริงๆ การันตีได้เลยนะคะ ส่วนราคาขายปลีกและขายส่งผ่านหน้าสวนรวมไปถึงทางออนไลน์ เขาขายในราคากิโลละ หกสิบ บาท รอบสัปดาห์เขาจะเก็บครั้งละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัม สร้างรายได้เสริมสัปดาห์ละ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว รวมรายได้เดือนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท นี่ต้องบอกว่าเป็นรายได้เสริมนะคะ คุณรอศักดิ์แนะนำทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าสำหรับเกษตรกรที่กำลังทำสวนยางพาราหรือว่าทำสวนปาล์มอยู่ หากมีพื้นที่เหลือแนะนำเลยนะคะว่าสละอินโดพันธุ์สายน้ำผึ้งนี่แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งพืชทางเลือกที่ควรปลูกค่ะ เพราะว่าสามารถสร้างรายได้เสริมให้แก่พี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ